นิพพานของคนตาบอดมิจฉาทิฏฐิ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยมีมาแต่ก่อน คือข้อที่พระสมณโคดมได้กล่าวคำนี้ว่า ราบทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าก็ได้เคยฟังคำกล่าวนี้ ของปริพาชกผู้เป็นอาจารย์แห่งอาจารย์ในกาลก่อน กล่าวอยู่ว่าราบทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้ด้วยเหมือนกัน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อนี้ช่างตรงกันแท้ มาคันธิยะ ข้อที่ท่านฟังมา แต่ปริพาชกผู้เป็นอาจารย์แห่งอาจารย์ในกาลก่อน ที่กล่าวอยู่ว่าราบทั้งหลาย มีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้นั้น อะไรเล่าคือความไม่มีโรคนั้น อะไรเล่าคือนิพพานนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว มาคันธิยะปริพาชก ได้ลูบร่างกายของตนด้วยฝ่ามือ แล้วร้องขึ้นว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ นี้ยังไงล่ะความไม่มีโรคนี้ยังไงล่ะนิพพาน พระโคดมผู้เจริญ เวลานี้ข้าพเจ้าเป็นสุขไม่มีโรคไม่มีอาพาธไลๆมาคันธิยะ ข้อนี้เปรียบเหมือนบุรุษตาบอดมาแต่กำเนิด เขาไม่อาจเห็นรูป ดำขาวรูปเขียวรูปเหลืองรูปแดง รูปสีส้ม ไม่อาจเห็นที่ขรุขระไม่อาจเห็นดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ เขาได้ยินคนตาดีกล่าวอยู่ว่า ท่านผู้เจริญ ผ้าขาวผ่องสะอาดไม่มีมลทิน งามนักหนอ บุรุษตาบอดนั้น ก็เที่ยวแสวงหาผ้าขาว บุรุษคนหนึ่งรวงเขาด้วยผ้าเก่า เปื้อนเขม่าน้ำมันว่า บุรุษผู้เจริญนี้เป็นผ้าขาวผ่องสะอาด ไม่มีมลทินงามนักสำหรับท่าน บุรุษตาบอดนั้นรับผ้านั้นไปห่ม แล้วเที่ยวประกาศความพอใจของตนว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย นี้ผ้าขาวผ่องสะอาด ไม่มีมลทิน งามนักหนอ ดังนี้ มาคันธิยะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษตาบอดแต่กำเนิดนั้น รู้อยู่เห็นอยู่ แล้วรับเอาผ้าเก่าเปื้อนเขม่าน้ำมันไปห่ม แล้วเที่ยวคุยอวดอยู่ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย นี้ผ้าขาวผ่องสะอาด ไม่มีมลทินงามนักหนอ ดังนี้หรือ หรือว่าเขากล่าวเช่นนั้น เพราะเชื่อคนตาดีที่ลวงเขา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เขากล่าวเช่นนั้น เพราะเชื่อคนตาดีที่ลวงเขาเท่านั้น มาคันธิยะ ฉันใดก็ฉันนั้น ที่ปริพาชกเดียรถีย์เหล่าอื่น เป็นคนบอดไม่มีจักษุ ไม่รู้จักความไม่มีโรค ไม่เห็นนิพพาน ก็ยังมากล่าวคำนี้ว่า ราบทั้งหลาย มีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ มาคันธิยะคาถานี้ เป็นคาถาที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหลายกล่าวกันแล้วในกาลก่อนว่า ราบทั้งหลาย มีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง อัฏฐังคิกมรรคเป็นทางอันเกษมกว่าทางทั้งหลาย ซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงอมตะ ดังนี้นั้นบัดนี้ได้มากลายเป็นคาถาของปุถุชนกล่าวไปเสียแล้ว มาคันธิยะ กายนี้นะหรือเป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความลำบาก เป็นอาพาธ ท่านก็มากล่าวมันว่าเป็นความไม่มีโรค เป็นนิพพาน มาคันธิยะเอ๋ย อริยจักษุสำหรับจะรู้จักความไม่มีโรค จะเห็นนิพพานของท่านไม่มี ปริพาชกผู้นี้สำคัญตัวเขาเองว่า เป็นความไม่มีโรคเป็นนิพพาน ดังนั้นจึงต้องเรียกว่านิพพานของคนตาบอด เช่นเดียวกับคนตาบอดในอุปมานี้ สำคัญผ้าสกปรกว่าเป็นผ้าขาว